เป้าหมายของกรุงเทพมหานครก็คือการมีรุกขกรประจำทุกเขต 50 คน 50 เขตนะคะซึ่งตอนนี้เองค่ะก็ได้ขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายด้านการเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ครับ
และคณะอนุกรรมการจัดหารุกขกรมืออาชีพดูแลต้นไม้ประจำเขตนะคะ
อืม
มีรุกขกรวิชาชีพแล้ว 5 คนด้วยกันค่ะ อยู่ที่สำนักสิ่งแวดล้อม 4 คน แล้วก็สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ 1 คนนะคะก็จะช่วยกันดูแลต้นไม้ทำให้ภาพวันนี้บรรยากาศเวลาที่เราเห็นต้นไม้เนี่ยบางคนเมื่อก่อนนะก็จะมีภาพต้นไม้กุด
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ภาพแบบนี้ก็หายไปนะคะ เราเห็นต้นไม้ในกรุงเทพสวยขึ้นมากทุกทีค่ะ
ตัดแบบมีหลักการมากขึ้นแล้วก็ที่บอกว่ารุกขกรทำไมหลายคนบอกว่ามีน้อยจัง5 คนคืออบรมรุกขกรเสร็จยังเป็นรุกขกรวิชาชีพไม่ได้นะ
ค่ะ ใช่
ต้องผ่านสอบแล้วก็มีใบเขาเรียกว่าใบอนุญาตเป็นไลเซนส์รุกขกรก่อนเพราะหน้าที่ในการดูแลต้นไม้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญแต่ละต้นกว่าเขาจะใช้เวลาเติบโตได้บางต้น100-200
ใช่แล้ว ค่ะ
ปีต้องผ่านการอบรมแล้วก็สอบให้ได้มาก่อนจึงจะทำงานในแง่ของการดูแลต้นไม้ได้อย่างถูกหลักแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ใช่ ปลอดภัยทั้งต้นไม้แล้วก็คนที่ดูแลด้วยนะคะนอกเหนือจากรุกขกรค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งความท้าทายมากๆก็คือนโยบายสวน 15 นาทีนะคะ
อ่า
แนวคิดก็คือว่าทำยังไงให้ประชาชนสามารถเข้าถึงพื้นที่สีเขียวได้ง่ายๆใกล้บ้านคุณค่ะบางทีเนี่ยถ้าเราไปไกลนะก็เสียทั้งเวลาแล้วก็เพิ่มคาร์บอนอีกเพราะว่าต้องขับรถไปอะไรบ้างนะคะแนวคิดนี้ค่ะก็เลยทำให้กรุงเทพเนี่ยพยายามค้นหาพื้นที่เป้าหมายตอนนี้ได้แล้ว
ครับ อืม ครับ
107 เป้าหมาย เปิดให้บริการเพิ่มเติมไปแล้ว
13 แห่ง
13 แห่งนะคะ ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะกับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณจักรพันธ์ผิวงามค่ะ
หลังจากที่ได้ดำเนินการนโยบายนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำการหาที่ดินในขณะนี้นะครับเราได้มาแล้วเนี่ย107 แห่ง ใน107 แห่งนะครับถ้าคิดเป็นจำนวนไร่นะครับก็ประมาณ659 ไร่ ในจำนวนนี้นะครับก็จะเป็นที่ดินของกรุงเทพมหานครเองเนี่ยจำนวน 42 แห่ง เป็นที่ดินของภาครัฐนะครับที่ให้กรุงเทพมหานครเนี่ยใช้ นะครับ จำนวน 38 แห่ง กับอีก 27 แห่งเนี่ยนะครับเป็นที่ดินที่เอกชนเนี่ยนะครับ ยินยอมให้กรุงเทพมหานครเข้าไปปรับปรุง นะครับโดยที่ไม่คิดค่าเช่าอาจจะมีการให้ใช้ในระยะเวลา7 ปีก็มี 10 ปีก็มีนะครับ18 19 ปีก็มีนะครับ พอหลังจากที่กรุงเทพมหานครเนี่ย ได้ ที่ดินมาแล้ว ขั้นตอนสำคัญก็คือการออกแบบ ของกรุงเทพมหานครนะครับเราก็ใช้หลักการมีส่วนร่วมโดยงบประมาณที่ใช้เนี่ยนะครับที่ผ่านมานะครับใช้งบประมาณไม่มากนะครับบางแห่งก็ใช้เป็นแค่แสนสองแสน บางแห่งก็ไม่ใช้งบประมาณเลยเพราะใช้ลักษณะของแรงงาน ของกรุงเทพมหานครที่มีอยู่หรือชาวบ้านเนี่ยเข้ามาช่วยกัน นะครับพัฒนาตรงนั้นให้สามารถทำเป็นสวนได้แล้วเพราะฉะนั้นงบประมาณที่ใช้เนี่ยถามในวันนี้เราตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ ตัวเลขเนี่ย คงอยู่ที่ การออกแบบของแต่ละที่แต่ละที่ แต่ก็ยืนยันว่างบประมาณที่ใช้เนี่ยจะไม่มากนะครับที่ผ่านมานี่นะครับณขณะนี้นะครับงบประมาณที่เราใช้ไปนะครับเราใช้ไปเพื่อปรับปรุงสวน 13 แห่งเนี่ยนะครับที่เปิดใช้เนี่ยไม่ถึง 5 ล้านบาท ไม่ถึงนะไม่ถึงแต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าถ้าสวนบางแห่งนะครับมีสภาพที่จะต้องไปถมดิน นะครับหรือว่ามีการปรับปรุงสภาพที่มันทรุดโทรมเยอะๆเนี่ยอาจต้องใช้งบประมาณนี้มากไปด้วยแต่ตัวเลขอันนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเข้าไปออกแบบ ประมาณราคาก่อนแต่ณวันนี้15ขอโทษที13 แห่งที่เราเปิดไปแล้วเนี่ยใช้เงินไม่ถึง5 ล้านและบางแห่งเนี่ยไม่ได้ใช้เงินด้วยซ้ำไป
ความยากของการเพิ่มสวนที่เข้าถึงได้ภายใน 15 นาที ไม่ใช่แค่เรื่องของการค้นหาพื้นที่ว่างนะคะ แต่ยังรวมไปถึงการออกแบบในเชิงกายภาพ แล้วก็กิจกรรมของพื้นที่นั้นๆ ให้ตอบโจทย์การใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วยค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ พูดคุยกันค่ะกับคุณยศพลบุญสม ผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่ม We!park นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ขับเคลื่อนแนวคิดนี้กับกรุงเทพมหานครด้วย
ครับ
สวัสดีพี่ยศค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ยศครับถามพี่ยศก่อนเบื้องต้นเข้ามาไทย
ครับ
PBS ThaiPBS พอเป็นสวน15 นาทีให้คนกรุงได้ไหม
ได้แน่นอนฮะถ้าเกิดเราปรับปรุง แล้วก็ทำการมีส่วนร่วมร่วมกันกับชุมชนรอบๆนะฮะแล้วก็มีโปรแกรมที่เหมาะสมผมว่าเป็นไปได้
อืม ครับ แสดงว่าจริงๆหลักการของการมีสวน15 นาทีไม่ได้แค่มีต้นไม้เขียวๆอย่างเดียวนะ
ใช่ใช่คือถ้าบอกว่ามีพื้นที่ร้างแล้วปลูกต้นไม้นี่เราเรียกว่าสวน15
การมีส่วนร่วมด้วย
นาทีนี่คงไม่ใช่เพราะว่านั่นอาจจะเป็นแค่การเพิ่มในเชิงปริมาณแต่ว่าถ้าทำแล้วมันทิ้งร้างมันก็สูญเสียงบประมาณแล้วก็เสียเวลาของความร่วมมือนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการในการออกแบบที่สำคัญก็คือเนี่ยครับการรับฟังความคิดเห็นของประชาคมโดยรอบทีนี้ถ้าเราบอกว่าสวน15
อืม ครับ
นาทีมันคือสวนระดับชุมชนใช่ไหมครับรัศมีบริการอาจจะ400
ครับ
เมตร800 เมตรรอบพื้นที่เนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าผู้คนรอบๆเนี่ยเขาต้องการอะไร
อืม
แล้วก็กระบวนการนั้นก็คือเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาสู่นักออกแบบซึ่งก็คือภูมิสถาปนิก
ครับ
ที่ก็ต้องทำงานกับสหวิชาชีพต่างๆว่าจะออกแบบพื้นที่ยังไงให้ตอบสนองความต้องการเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกจากเรื่องออกแบบแล้วเนี่ยมันก็ต้องคิดไปเลยว่าเราจะดูแลร่วมกันยังไง
เออ
ค่ะ
อันนั้นก็สำคัญ
จริงๆเรื่องการออกแบบเนี่ยบางทีเราคิดว่าเป็นสวนแบบให้ไปวิ่งให้ไปออกกำลังกายเอ๊ะในแนวคิดอะค่ะมันสามารถเป็นอะไรได้อีกบ้างคะ
นะครับ อ่า ครับ ใช่จริงๆถ้าพูดถึงสวน15ที่มันได้หลากหลายเลยสมมติชุมชนหนึ่งสมมติรอบๆเขาบอกเอ้ยเขาอยากจะมีพื้นที่ทางเศรษฐกิจได้ไหม
ครับ
เป็นตลาดเป็นที่ทำเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนเพราะฉะนั้นสวนก็สามารถผนวกเรื่องกิจกรรมเพื่อสร้างรายได้ได้ใช่ไหมครับหรือบางพื้นที่พูดถึงurban farm การมีพื้นที่อาหารเพื่อทำให้ชุมชนรอบๆลดรายจ่ายก็เป็นได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งสวนในการที่จะลดเรื่องฝุ่นเรื่องของเป็นพื้นที่ซับน้ำของเมืองก็สามารถร่วมกันได้หรือชุมชนที่มีผู้สูงอายุมีเด็กมีพื้นที่ออกกำลังกายเ
ครับ อืม
ค่ะ
พราะฉะนั้นจริงๆอ่ะแต่ละสวนก็สามารถออกแบบตามแต่ละพื้นที่
ความต้องการเป็นหลักก่อน
ใช่ความต้องการเป็นหลักเพราะฉะนั้นออกแบบนี้มันสามารถ
เออ
integrate ผสานเข้ากับพื้นที่ได้หมดเลย
ครับ
นะครับ
แสดงว่าการเริ่มต้นก็คือต้องรับฟังความเห็นคนในชุมชนก่อนสิ
ใช่ใช่เลยครับ
ว่าเขาต้องการพื้นที่สีเขียวในลักษณะไหน มันถึงเขาถึงจะเข้ามาใช้
ถูกต้องฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องคือนักออกแบบก็จะเนี่ยครับรวบรวมแล้วก็ออกแบบในเชิงกายภาพแต่ที่สำคัญเนี่ยนอกเหนือไปกว่านั้นคือเราจะเข้าถึงพื้นที่นั้นยังไง
ครับ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูเลยว่าทางเท้าที่จะเดินมาถึงตรอกซอกซอยมีความปลอดภัยไหมเดินได้ไหมเ
ค่ะ
อืม
พราะบางทีหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยผู้สูงอายุมีเยอะผู้สูงอายุกว่าจะออกจากบ้านจะเดินยังไงให้ปลอดภัย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องพัฒนาทั้งตัวพื้นที่และการเข้าถึงโดยรอบให้เกิดความปลอดภัยด้วยเช่นกัน
อาเรื่องของ
นะครับ
Green Corridor หรือว่าการมีเส้นทางเชื่อมโยงแบบสีเขียวนี่ก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ก็สำคัญใช่ครับ
เราเห็นว่ามีพื้นที่เอกชนหลายแห่งที่ตอนนี้แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าร่วมในเชิงหลักการว่าเนี่ยเป็นสวน15นาทีแต่เขาก็พยายามปรับพื้นที่ของตัวเองให้มีความเขียวมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ คือถ้ามองว่าถ้าเราอยากได้เมืองสีเขียวเนี่ย
ครับ
เมืองสีเขียวคงไม่ใช่มีแค่พื้นที่ของรัฐอย่างเดียว
อืม
พื้นที่เอกชนนะครับ หรือว่าถ้ามองพื้นที่ราชการ
ออฟฟิศ
พื้นที่หน้าออฟฟิศนะครับหรือพื้นที่ที่เป็นเส้นอาจจะเป็นถนนทางเท้า
ค่ะ
ริมทางรถไฟต่างๆเนี่ยก็ต้องผสานเข้าไปด้วยกัน แล้วเราก็ค้นพบว่าหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยอย่างล่าสุดก็คุยกับประชาคมอโศกนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นภาคเอกชนที่รวมตัวกันที่บอกว่าเอ๊ะถ้างั้นลองมาพัฒนาทั้งถนนเส้นอโศกเอง หรือว่าพื้นที่หน้าอาคารของสำนักงาน หรือแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยมศวอย่างเงี้ยให้เป็นพื้นที่ที่เป็นทำให้เกิดเป็น
ค่ะ
Green Network ของย่านได้
ครับ เออ
อา
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็เริ่มเห็นความร่วมมือหรือความที่อยากมีส่วนร่วมที่ทำให้เมืองเราสีเขียวไปด้วยกัน
เนี่ยค่ะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
นี่
ครับ
นี้นะคะคือสวนหัวลำโพงรุกขนิเวศ
หัวลำโพงรุกขนิเวศครับ
นิเวศ
เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่พี่โยก็เองก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการปรับปรุงนะคะแล้วก็เกิดภาคีการมีส่วนร่วมทั้งไอเดีย
ใช่ ครับ
ครับ
การลงขันนะคะแล้วตอนนี้ก็ใช้งานแบบตอบโจทย์มากๆเลยเห็นว่าในอนาคตเนี่ยเขามีแผนที่จะเปิดอีกเป็นร้อยแห่ง
ใช่ ครับ
พี่ยศจะเข้าไปมีส่วนร่วมขับเคลื่อนยังไงบ้างอะคะ
100แห่งนี้ถือว่าท้าทายมาก
เออ
นะครับเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ของตัวเลขคือ13แห่งเองที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังมองว่าเราไม่ได้อยากจะเพิ่มแค่ปริมาณเพราะ
ใช่
ครับ
เพิ่มปริมาณผมว่าง่ายมากเอาต้นไม้ไปปลูกก็อาจจะเสร็จแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนทั้งในเชิงระบบด้วยทำยังไงเราถึงจะมีบุคลากรที่ออกแบบพื้นที่นี้เป็น
ค่ะ
กระบวนการที่ถูกต้องและฟังความคิดเห็นดูแลเป็นเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจะทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครคือการไปอบรมเจ้า
ฮะ
อืม
หน้าที่เขต
ครับ
นะครับในการออกแบบพื้นที่สีเขียวขนาดเล็ก
ค่ะ
เป็น coaching ให้เจ้าหน้าที่เขตอืม
เป็น coaching เลยครับ 50 เขต 50 สวน เพราะฉะนั้นก็คือเอาพื้นที่จริงเลยเนี่ยที่จะทำเนี่ยมาเป็น โจทย์
ครับ
แล้วก็มี นักออกแบบภูมิสถาปนิกจากสมาคมภูมิสถาปนิกประเทศไทยเนี่ยเป็น
ฮะ
coaching ไปด้วยกันกับมหาลัยในย่าน
อืม
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเรามี
อืม
6 กลุ่มเขต เพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มเขตก็จะมีที่ปรึกษาแล้วก็ทำงานไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ในการสร้างสวนอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ทำให้ system นี้มันเดินไปด้วยกันได้
เดินต่อไปได้จริงๆเรามองแนวโน้มก็น่าจะไปต่อได้ด้วยตัวเองแล้วแหละแต่ในฐานะคนที่เข้าไปร่วมทำตอนนี้ยังมองเห็นอุปสรรคอะไรไหมฮะที่ถ้าทลายได้การทำงานมันน่าจะดีกว่านี้
ใช่
ง่ายขึ้น
ผมว่า คือเราต้องมองเรื่องการสร้างกระบวนกลไกไปด้วยกันเพราะว่าถ้าเราพูดถึง
อืม
system เมื่อกี้ถ้าเราทำยังไงถึงจะสร้างกระบวนการที่ถูกต้องเป็นมาตรฐานเป็น standard ใช่ไหมครับ แล้วก็มีระบบของการระดมทุน
ครับ
มีการสร้างบุคลากรขึ้นมาเนี่ย ถ้าอันนี้มันทำได้ในปีแรก set system ที่ถูกต้องก่อน ปีต่อไปทำซ้ำเราก็จะชำนาญมากขึ้นในการทำ
ครับ
แล้วก็การตั้งงบประมาณที่ทำให้ system เหล่านี้มันเดินอย่างต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำยังไงเราจะสื่อสารให้เห็นว่าการทำพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันเป็นประโยชน์ของทุกฝ่าย
ครับ
การระดมทรัพยากรนี่ก็สำคัญ
อา
จากเอกชนที่ทำให้เป็นหลักเกณฑ์หลักการที่เหมาะสมเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ system เนี้ยมันเดินไปได้ด้วยตัวมันเอง
ครับจริงๆผมสงสัยนะเรื่องของเอกชนที่เขาเข้ามาร่วมทำกับเราเนี่ยจริงๆการแลกเปลี่ยนประโยชน์กับเขาที่เขารู้สึกว่ามันเหมาะสมเท่าเทียมยุติธรรมและพร้อมที่จะมาทำกับเรื่องนี้เนี่ยคุณยศมองว่าเขามองตรงจุดไหน
ครับ ผมว่าถ้าคือถ้ามองในแง่ของ benefit เรื่อง tax หรือเรื่องตัวเงินเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นการมองในระยะสั้นมองแบบ
อืม
short term
ค่ะ
แต่จริงๆ หลายๆ เอกชนที่ทำงานเรื่องนี้คือมองระยะยาว
อืม
คือมองเรื่องว่าเฮ้ยเมืองที่ดีเขาทุกคนอยากอยู่ในเมืองที่ดีเพราะฉะนั้นเมืองที่ดีทุกคนต้องลงทุนร่วมกัน
ค่ะ
ครับ
เราจะอยู่แต่ในเมืองแล้วเราไม่ลงทุนร่วมกันนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจอื่นๆที่จะเข้ามาลงทุนเองเขาไม่ได้มองถึงแค่เรื่องปัจจัยทางการเงิน
ใช่ ถูกต้อง
อ
การเงินเท่านั้น
เท่านั้นนะ สิ่งแวดล้อมของนักลงทุน
าๆ
ใช่
ที่จะอยู่ก็สำคัญเนาะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นพนักงานของออฟฟิศเองหรือว่าย่านที่ทำให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจหรือสร้างคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในเมืองร่วมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนมีทรัพยากรแต่ละคนมีทรัพยากรนะครับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะลงที่บางคนลงเงินลงแรงลงความรู้ความคิดเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละนี่คือโอกาสที่ทุกคนต้องลงทุนร่วมกัน
อา ครับ
ค่ะ
อา
แต่ถามว่า benefit ที่เป็นตัวเงินเป็น tax ก็เรื่องหนึ่งแต่ benefit ที่ปลายทางคือเมืองที่ดีที่เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีร่วม
พอพูดแบบนี้แล้วเรายิ่งเห็นโอกาสของพื้นที่มากขึ้นว่ามันไม่ได้แค่สีเขียวหรือแค่มีต้นไม้นะแต่มันอาจจะนำมาซึ่งโอกาสทางรายได้
ใช่ ใช่เศรษฐกิจ
ครับ
คุณภาพชีวิตการกระตุ้นการตื่นตัวของผู้คน
ใช่ฮะ
อืม
ให้ออกมาใช้ชีวิตอะไรมากขึ้น
ลองจินตนาการว่าเรามีพื้นที่ร้างอันหนึ่งที่อยู่ในย่านแล้วแบบว่าเฮ้ยมีอาชญากรรมเป็นพื้นที่เปลี่ยวแต่ว่าบางครั้งเมื่อเราไปเปลี่ยนอย่าง
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างสวนสารที่คลองสานอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
มันก็เปิดพื้นที่ให้มีเศรษฐกิจของชุมชนมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ค่ะ
อืม
สร้างงานสร้างรายได้ได้เป็นพื้นที่ของการจัดการขยะสร้างกิจกรรม
แก้ปัญหาอย่างอื่นไปในตัวเลย
ไปในตัวได้คือมัน
เออเป็นพื้นที่เรียนรู้ด้วย
ครับ
เป็นพื้นที่เรียนรู้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราลงทุนครั้งเดียวนะแต่ถ้าเราคิดดีคิดรอบเนี่ยมันจะได้ประโยชน์หลายด้านหลาย
เนาะ ค่ะ
อา
อย่างจากการลงทุนครั้งนี้
ครับ
จริงๆเนี่ยพี่ยศเองก็ทำมาหลายส่วนแล้วนะเป็นผู้ที่อยู่ในส่วนร่วมขบวนการเยอะแยะเลยถ้าอยากจะให้ฝากของค่ะเร็วๆนี้มีพื้นที่ไหนที่กำลังอยู่ใน process ที่น่าติดตามกันบ้าง
อ๋อโอเคครับก็เร็วๆนี้เราก็จะอย่างสวนป่าเอกมัยอันนี้เราก็ขับเคลื่อนมา2ปีแล้วมีประกวดแบบตอนนี้ปีนี้ก็จะ เกิดการขับเคลื่อนแล้วก็มีงบประมาณแล้วจากกรุงเทพมหานครก็ที่เอกมัยสวนป่าสักตรงวิภาวดี
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นพื้นที่เรียนรู้เรื่องระบบนิเวศก็จะเกิดการขับเคลื่อนเช่นกันแล้วก็มีอีกหลายพื้นที่คลองเป้งเราไปเจอมา
อืม
ใจกลางเอกมัยทองหล่อเลยเป็นพื้นที่ริมคลองก็เป็นพื้นที่สาธารณะสีเขียวได้นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆพื้นที่อโศกก็เป็นความร่วมมือของเอกชน
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราปีนี้ครับผมคิดว่าเราจะเห็นหลายๆพื้นที่ที่จะขับเคลื่อนแล้วเห็นเป็นรูปธรรมรวมถึงพื้นที่ใต้ทางด่วนด้วย
ครับ ใต้ทางด่ว
อา
อันนี้ก็สำคัญมากๆนะฮะแล้วก็คือตอนนี้เราพยายามจะเปิดความร่วมมือกับ
น
หลายๆภาคี
อืม
อาจจะเป็นการรถไฟนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและที่สำคัญเป็นนิมิตหมายที่ดีคือเอกชนเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากเพราะเอกชนเองก็จะต้องทำเรื่องของการสร้างความยั่งยืนกับ
ค่ะ
อืม
เมืองในแง่ corporate เพราะฉะนั้นแทนที่จะไปลงทุนที่อื่นมาลงทุนกับเมืองร่วมกันก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทำงานร่วมกับกทมถามนิดนึงแวะถามนิดนึงให้คะแนนเท่าไหร่กับเรื่องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนี่7เดือนแล้วนะพอจะให้คะแนนได้ไหมว่าเป็นไงบ้าง
ผมตอบเรื่องนี้ได้เหรอเนี่ย
ได้
<laughs> คุณก็ถามเสียยากเลย
คือวันก่อนฟังผู้ว่าชัชชาติบอกว่าให้5คะแนน
<chuckles>
ให้5คะแนน
อา
นะฮะผมก็คิดว่าถ้าความตั้งใจผมว่า ได้เกิน5แน่นอนความ
อ๋อ
อืม
ตั้งใจมันน่าจะต้องแบบได้เกิน5ทุกคนตั้งใจมากแต่ผมว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคมากๆที่สำคัญเลยที่ผู้ว่าชัชชาติพูดถึงก็
ค่ะ อืม
ครับ
คือตัวระบบเดิมที่มันฝังรากอยู่ในกลไกเดิมเนี่ยมัน
อืม
จะทลายยังไงนะคะข้อจำกัดในเชิงระบบราชการต่างๆอา
แก้ไม่ได้ง่ายมันทลายไม่ง่าย ระบบราชการแม้กระทั่งรวมถึง mindset เรากำลังจะเข้าไปเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ระบบใหม่
mindset
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเข้าไปพูดถึงเราไม่ได้ไปแค่เปลี่ยนกายภาพแต่
อืม
ครับ
เราไปเปลี่ยนระบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลากับการเปลี่ยนระบบ
อันนี้สำคัญไม่แพ้ไปกับการพัฒนาพื้นที่สีเขียวเลยด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวนอกเหนือจากพื้นที่ที่คุณยศกล่าวมายังมีพื้นที่ไหนอีกบ้างติดตามกันนะคะนอกเหนือจากรายการตรงประเด็นเราก็ยังมีคอลัมน์พิเศษนะคะที่เราทำร่วมกันกับ
สำคัญมาก ใช่
We!park ค่ะคอลัมน์ Green Space ใน The Active นั่นเอง
ครับ
ครับพอพูดถึงเรื่องของมุมมองชวนพี่ยศช่วงสุดท้ายสักครึ่งนาทีชวนเปลี่ยนมุมมองกับเรื่องการพื้นที่สีเขียวว่ามันจะได้ประโยชน์มากกว่าที่เราเห็นยังไงบ้าง
ได้ครับ พื้นที่สีเขียวเนี่ยถ้า จริงๆมันมีถ้าพูดถึงมันคือ green infrastructure คือหลายๆคนมองว่า infrastructure หรือแบบโครงสร้างพื้นฐานของเมืองคือถนนคือรางรถไฟแต่หลายๆคนลืมไปว่าเฮ้ยสีเขียวเนี่ยมันคือ ปัจจัยพื้นฐานเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมเมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องอากาศเรื่องดูดซับน้ำ จัดการเรื่องน้ำท่วมเรื่องเศรษฐกิจก็ช่วยได้
อืม อืม
เรื่องสุขภาพเรื่องพื้นที่อาหารปลอดภัยเพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่เราเปลี่ยนมุมมองของการลงทุนนี้เป็นโอกาสสำคัญที่จะพลิกเมืองอะฮะ
ครับ
ในการที่จากเมืองที่มันซบเซาไม่น่าอยู่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาวะเนี่ยสู่เมืองที่มันยั่งยืนและสร้างโอกาสของทุกคนทีนี้โอกาสของทุกคนเนี่ยนั่นหมายความว่าทุกคนต้องมาร่วมให้ความเห็น
อืม ร่วมมือ
และร่วมมือว่าเราจะออกแบบโอกาสนี้อย่างไรผ่านการพัฒนาพื้นที่สีเขียวครับ
ครับผมซึ่งก็ได้เห็นแนวทางแล้วก็โอกาสความหวังนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานครจริงๆพื้นที่อื่นตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวเราก็อยากให้นำโมเดลในลักษณะนี้ไปสานต่อเหมือนกันนะอย่าเพิ่งคิดว่าตอนนี้พื้นที่สีเขียวในจังหวัดตัวเองเยอะอยู่แล้ว
ใช่
เออ
อันนี้อยากฝากนิดนึงคือจริงๆอ่ะพูดถึงพันธกิจเนี้ยถ้าจริงๆอ่ะไม่ได้มีแค่กรุงเทพมหานคร
ครับ
ค่ะ
จริงๆเราเห็นความตื่นตัวของหลายเมืองมากที่กำลังตื่นตัวเรื่องนี้แล้วเราคิดว่า เราก็อยากจะส่งต่อหรือเอาองค์ความรู้ที่มันได้บทเรียนจากที่นี่ครับไปพัฒนากับเมืองอื่นๆที่ขยายพื้นที่ต่อไป อย่างล่าสุดเราก็ทำกับที่หาดใหญ่แล้วก็ที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นเราก็อยากเห็นเมืองอื่นๆที่มาทำร่วมกัน
ครับผมช่วงนี้นะครับขอบพระคุณคุณยศพลบุญสมนะครับจากกลุ่มวีพาร์คที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แน่นอนในวันนี้ThaiPBS ก็เป็นหนึ่งพื้นที่เดี๋ยวรอติดตามนะว่าพื้นที่เราจะสามารถเสิร์ฟสิ่งดีๆ ให้กับคนละแวกนี้เป็นพื้นที่ของการสร้างปอดที่ดี ให้กับคนที่บริเวณนี้ได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ อืม